สวัสดีครับผมนะครับผมครูตอมสลียศนะครับผม วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการ ดีดซึงครับหรือว่าการเล่นซึงนะครับ ที่จัด ทำวิดีโอชุดนี้ก็เพื่อ เป็นสื่อการเรียนการสอนครับแก่ บุคลากรบุคคลนะครับประชาชนทั่วไปที่ต้องการเรียน ซึงนะครับเพราะมีหลายๆคนถามไทยและอยากเรียนมาเยอะนะครับมา ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ในเมื่ออยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับการหาครูผู้สอนนั้นจะยากมากนะครับ นั้น เลยจัดทำวิธีการดีดซึงครับ สำหรับซึงนะครับเป็นของเป็นเครื่องดนตรี พื้นเมืองพื้นเมืองเหนือนะครับเครื่องดนตรีเฉพาะถิ่นนะครับเครื่องดนตรีล้านนานะครับ ในหันนี้ครับเป็นห้องว่าซึงครับ ซึ่งเป็นเครื่องดีดนะครับเครื่องดนตรีประเภทดีดมีอยู่สามขนาดด้วยกันนะครับก็คือ มีซึงเล็กซึงกลางแล้วซึงใหญ่ แต่ที่นำมาสอนวันนี้จะเป็นซึงเล็กนะครับ นำสอนซึงเล็กนะครับ เริ่มต้นพื้นฐานเลยนะครับสำหรับการดีดซึงนะครับ อ่า อ่ามันต้องมีกับไม้ดีดนะครับไม้ดีดนะครับไม้ดีด ไม้ดีดนี่จะใช้พลาสติกนะครับกระป๋องน้ำทั่วไปนะครับ ตัดเป็นที่ดีดนะครับ สำหรับซึงเล็กนี่นะครับซึงเล็กโน้ต โน้ตทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดตัวทั่วกันนะครับโดยการทั่วไปน้ำโน้ตนะครับนะครับจะมี โด เร มีฟา ซอลลาทีโด โน้ตเป็นอยู่แค่นี้นะครับ โน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ นะครับสำหรับซึงเล็กนะครับโดจะอยู่ข้างล่างนะครับตำแหน่งสายเปล่าเลยนะครับสายเปล่านะครับ เราดีดธรรมดาโดยไม่ต้องกลสักอย่างนะเป็นเป็นเสียงโดนะครับโด นะคู่ล่างเป็นโด นะครับเส้นบนเป็นซอน อ่า ฉะนั้นโน้ตเรายังมีอยู่สองตัวแล้วนะครับ อ่าโน้ตมีอยู่สองตัวแล้วคือซอนกับโด นะครับ เส้นล่างเป็นโดนะครับ ถ้าใช้นิ้วชี้กดมาหนึ่งนิ้วนะครับช่องแรกนะครับกดมาหนึ่งนิ้วช่องแรกนะครับ กดลงไปวิธีการกดกดไปใกล้ๆ ใกล้ๆลูกนะครับอ่าใกล้ๆลูกซึงนี่นะครับกดไปใกล้ๆ จะเป็นเสียงเล ปล่อยเป็นโด เล นะครับนิ้วชี้นะครับเล เลใส่กระเป็น มี ถัดมามีต่อไปครับใช้นิ้วนางต่อนะครับ ฟา นะครับโดเรมีฟา ย้ายมาเส้นบนก็เป็นซอนลาที โด โด เร มี ฟา ซอนลาที โด โด เร มี ฟา ซอนลาที โด โด ที ลา ซอนลา มี เร โด อ่านะครับ ลองฮัดอย่างนี้ก่อนครับลองฮัดดีดไล่นิ้วก่อนนะครับผม